สวัสดีครับน้องเอ็นฟิลโอ้ดึกดึกเดินเดิน
หนึ่งสามเจ็ดสองสี่นะคะ
อ่า
นอนเข้าไปในนี้
ก็
เอ๊ะ
เดี๋ยวแอดมินนะคะจะไป
อะไรเข้าไป
ท่านผู้ชมอีก
นอนเข้าไปแล้ว
อันนี้คุณลุง
มันก็รู้เข้าไปแล้วมันก็
อันนี้คุณน้าคุณ คุณยายเขาบอกจะให้
โอ้มันก็จึกจึกเลยบ่
แต่อันนี้คือคุณลุง
โอ้ย
อุ้ย
ที่จะให้
ไปชู
โอ้ย
หนึ่งสามเจ็ดสองสี่เนาะ
น้องเอ็นฟิลเหรอ
ที่สองเจ็ดสองนั่นแหละ
ทุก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 
โอ้ถูกแน่เว้ย
โอ้ถูกแน่วะถูก
โอ้ยตาดีใจเลยเว้ย
ถูก ตามเลขน้องเอ็นฟิลว่า ตั้งแต่มาจากวัดไพรพัฒนาเขียนรอบหนึ่งแต่นี่มาเขียนที่ ที่กระท่อมที่เคยออกนะครับ
ตอน วันที่ยี่สิบสองก็ให้หกศูนย์หนึ่ง
สวัสดีครับที่ทีมงานมา
ก็ปิดโรงเรียนมาแล้ว
นี่น้องเอ็นฟิลครับ
ทั้งหมดรวม วันนี้กับวันนี้
เฮ้ยผิดเลย
เขียนสองประตูอ่ะ รุ่นก่อนหกศูนย์หนึ่ง
อู้
รวมเป็นสามสามประตูแล้วก็สี่ประตูกับเขาพูดแปดสี่ห้าเราใจเนาะ สี่ประตู อ่ะจะเขียนยังไง
ถ้าจะให้ถ้าจะให้ ชัดๆคือที่กระท่อม
เดี๋ยว
อืมที่กระท่อมอะไร
เนาะ
พอแล้วไม่ต้องเขียน
ให้ลุงหันมาทางนี้หน่อยลุง
มา ครับ
อุ้ยอะไรไม่ดี
เด็กมันมันเล่นด้วยนะเพื่อมันมันไม่ถูกมันอาจจะนี่มาถูกเลขนี่
อืม
ให้เป็นแนวทาง
นี่
อืมสาธุอ่ะ จะสาธุเป่าด้วยเออเป่าเป่าเป่า
อันนี้เข้า
เพียง
ออกแท้
ออกแท้แท้
ออกแท้
ปัง
ไปจับจังไดเนาะนี่เนาะ
ครับ
อืม
จับคู่เอาเลยจับ เหมือนที่ผมจับหกเจ็ดผม ผมจับ เอาหกทิ้งแล้วก็จับสามตัวตรงเจ็ดแปดสองแล้วก็สองแปดเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดแปดมันจะออกมามันจะหนีไปไหน
อืม
ฟิวนั่งดีๆก่อนลูก
ล่ะเพราะว่ามันถูกหมด ก็ให้ถูกหมด
ครับ
ตะเคียนที่ที่กระท่อมแม่นทุกครั้งใช่ไหมลุง
ครับ
คุณตา
สองครั้งนะนี่ไอ้สองเจ็ดสองก็ยังอยู่ยังไม่ลบนั่นน่ะ
อ๋อ
แต่เขียนบนกระดานไม้อ่ะ
อ๋อ
ยังอยู่นะเนาะมันมาออกซ้ำอีกสองครั้งอ่ะ
อืมครับ
เนาะเจ๊
อืม
พอพอมันออกสองครั้งอีกผมว่าเลขมันออกเลขอะไรอีกเขาไปเขียนเอาอันนี้แหละอีกเขาว่า
อืม
แล้วก็เลยออกเจ็ดสองแต่มันผิดกับหลักเท่านั้นเองสามตัว
อืม ครับ
งวดงวดก่อนอ่ะ
เที่ยวนี้เราจะจับให้ยังไงเนาะนี่เนาะเลข
ผมก็ไม่แน่ว่าเด็กมันเขียนเนาะ
เขียนอย่างนี้เลยบ่
ผมก็ไม่ทราบเขียนอย่างนี้เลยนี่
อ๋อ หนึ่งสาม
ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
เห็นไหมผมพูด
เดี๋ยวหันนะเนี่ย
ให้ให้คุณตาจับให้ได้ไหมครับแล้วก็
มัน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 ถูกกับ
ส่วนของ
เลขของทะเบียนรถด้วยนะนี่
เอฟซีที่ดูอยู่ก็ค่อยไปจับเองอีกทีนึงแต่แต่ตัวเลขมีอยู่แค่นี้เนาะ
ครับ หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดสองสี่
หนึ่งสามเจ็ดสองสองสี่หนึ่งสามเจ็ดสองสี่
ครับแล้วเรามา โยนมาอย่างนี้ก็ได้นะ
เอา
แบบไหนครับ
ได้เลย
สมมติว่าเขาเขียนให้อย่างนี้นะถ้าเราซื้อนะ ถ้าเราซื้อก็ เจ็ด สามหนึ่ง
แต่
เจ็ดสามหนึ่ง
ครับแล้วก็สี่สองเจ็ด
เห็นสองอ่ะเห็นมือสองเห็นสองอัน
สี่สองเจ็ดสองตัว
ครับ
เลยบ่
สี่สองเจ็ดเนาะ
สองเจ็ด
หื
นี่
สองเจ็ด
อืม
นี่มันจะไปไหนล่ะ
สองสอง
มีแค่นี้เองเนาะ
ครับแค่นี้เอง
สอง
เลขนี้
ห้า
ถ้าเรามาประมวลประเมินในนี้ปุ๊บเราก็ถ้ามันมีเลขหาบเราก็สี่สองสี่
สอง
ยังไม่ออกที่ไหนสี่สองสี่เลขหาบสี่สี่มาครั้งหนึ่งหายมาครั้งหนึ่งหาย เพื่อมันจะออกมา
หนึ่ง
ถ้าเราประเมินนะ
เอาเขียน
สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยสรุปเนาะ
ผมชอบประเมินเลขอ่ะ
เออ
เดี๋ยวค่อยสรุปกัน
เดี๋ยวค่อยสรุปเขียน
ครับสรุป
สรุปกันอีกครั้งหนึ่งใหญ่ๆเลย
ดีๆอีกทีหนึ่ง
ถ้าเขาท้ายปุ๊บเนี่ยคนคนซื้อเขาเขาจะดูเลยเนี่ยเขาจะสลับเอาอ่ะ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
ถ้าลงลงอย่างนี้นะ
เดี๋ยวหากระดาษมาอีกแผ่น
คนคนที่ชอบเล่นเหมือนผมอ่ะผมจะสลับเอาเลย
เขียนเขียนสรุปเลยเขียน
สอง
ครับ
เขียน
แปด
แยกแล้วก็
ห้า
จับจับคู่อย่างนี้
หก
เอาลงลง
มันจะได้
ครับ
เดี๋ยวถ้าดูนี้คนดูจะงง
งงแหละเรื่องงงสลับเอา
งงอ่ะเดี๋ยวจะเอาตัวเลขอะไร เอฟ ซี นะครับได้เน้นๆหน่อย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อยู่ในกระเป๋าลูกไปเอาก่อน
หลังจากที่มาจากวัดทำบุญวัดไพรมาเขียนแอนฟิลเขียน
ยอดนี่บ่แค่นี้บ่ เดี๋ยวเลย
แผ่นหนึ่งหรือสองแผ่น
สามสี่
กระเป๋าหน้ารถ
มีกระดาษไหมล่ะ
มีมีอยู่ครับกระดาษ
เอากระดาษใหญ่ๆเลยก็ได้อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กระดาษใหญ่ๆ
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบ
นะครับ
เนี่ยไม่ต้องพูดมาก
หนึ่ง
วันนี้ตามหาคุณลุงถึง
แปลงนี้ยิ่งยิ่งยิ่งปลูกยิ่งเยอะ
ตามถึงสวนทุเรียนเลยนะครับคุณลุง
โอ้ย อยากจะว่างเวลาไม่มีเวลาว่าง
พาร้านมาประจำเลยลุง
ครับมากับยายวันเสาร์วันอาทิตย์ก็มาเล่นกับผมที่นี่แหละ
ครับเมื่อกี้นี้เขียนยังไงนะตอนมาถึงนี่เขามาถึง
หลาน
ยายถามว่าได้เลขอะไร
โอ้ตอนมาจากวัดเนาะกลับมาจากวัดเราไปด้วยกันแหละ
จ้ะ ครับ
พอดีมาถึงกระท่อมปุ๊บเนี่ยประมาณสักสิบห้านาทียายก็ถามถามแอนฟิลเลยถามหลานเลย ไปทำบุญที่วัดมาเนี่ยได้เลขอะไรบ้างลูกวะ เขียนไว้แล้วเขียนให้แล้วที่วัดนู่นน่ะเขาว่า
เขียนใหม่ได้เราเขียนใหม่
อืม
เขาก็เขียนจริงๆเนาะ
เขาเขียนจริงๆแล้วก็
ครับเดี๋ยวจะเขียนให้อีก
เขียนเขียนเลย
เขาก็เขียนนี่
เก็บ
เขียนวันที่ก่อน
แหละหนึ่งสามเจ็ด
วันที่
เขียนตั้งตรงนี้เลย
สองสี่ครับ
ที่เดิมที่ว่า
ที่เดิมที่เดิม
หก
ปากกาเมจิก
ปากกา
ติดกันเมจิก
สีเมจิก
อ๋อเขียนตรงนี้ที่เดิมเลยนะเอฟซี
ที่เดิม
นะครับที่
เชื่อมกันกับตัวนี้ที่ผม
ที่บนล่างเลย
สาธิตให้ดูตรงนี้แล้ว
อ๋อครับ
เนี่ยใส่กระเป๋ามาเนี่ย
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อพามาเลขน้องแอนฟิลนะครับ น้องมีเซนนะครับเพราะว่าเขียนเลขให้แล้วนะครับตามมาถึงที่เลยนะครับวันนี้
เอาเส้นมันขีดเส้นใต้เลย
นะครับ มาสรุปเลขให้นะครับ ก็เลขที่ลงไปก็
เอาให้ตาเรา
คืออย่า
มาวิเคราะห์
เอาเลขนี้นะครับที่ว่าเขียนที่นี่แม่นที่สุดๆก็คือที่นานะเขียนที่กระท่อมนะครับ
เห็นบ่
ตาก็บอกว่าถ้าเทียนที่นี่เมื่อไหร่ก็แม่นทุกทีนะครับ ไม่เคยพลาดนะครับถูกจากที่นี่ตลอดเลยต้องตามมาถ่ายที่นี่นะครับ
เขียนง่าย เอา
วันนี้ได้ลงพื้นที่มาถ่ายที่นี่นะครับมาถ่ายที่กระท่อมเลยมืดขนาดขนาดนั้นลำบากขนาดนั้นก็มาถ่ายทำให้
เขียนให้เรา
เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ
ตาเราจับให้
นะครับน้องแอนฟิลน้องมีเซนนะครับ
ตาเราจับให้แต่ว่าเขาเขียนเอง
เดี๋ยวให้ตาให้จับให้
เราจับใบนี้แล้วเขาเขียนขึ้นอีกไหม
เอาเอาลายปีให้เราเขียนนะ
ไหนพี่
นักสี่
เขาจะเขียนเองไง
ฮะ
ให้เราจับให้ซื้อแต่เขา
เขาจะเขียนให้เราจับให้ซื้อแต่ว่า
คัดลงนี่
โอเคโอเคเอา
เขาจะเขียนใส่ใบนี้
เขา
เอาเอาเอา
เองไง
คัดลงนี่
เอา
จับเอาก็ได้ครับ
เอา
ให้
จำ
ตามาบอก
ตาจับ
ได้ไหมล่ะ
ให้ตา
ให้ให้ให้ตาจับว่าสี่สี่ตัวนี่จับได้อันไหนมันมีมีอันนี้เนาะอันนี้กับอันนี้บอก
บ้างมาจับเลยนะ
ครับ
สี่สี่สองเจ็ดแล้วก็สามเอ่อ
บ้างมาเช็ดเอาเช็ดเลย
เจ็ด
บ้าง
เจ็ดสามหนึ่ง
สามหนึ่ง แล้วก็สี่สองสี่
สี่สองสี่
สองตัวล่ะ จับยังไง
สองตัวเนี่ย
ไปจับเอาเองนะ
สองตัวผมจับน่าจะสามหนึ่งอ่ะ
สามหนึ่งตัวเดียวอ่ะ
ครับถ้าล่างนะ
สองตัวสามหนึ่งล่างตัวเดียวสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ล่างตัวเดียวเลยบ่สามหนึ่งบ่
อืม
จะจำไม่ได้
อันนี้เราเขาค่อยอธิบายนี่
ครับคุณผู้ชมนะครับมาสรุปเลขน้องแอนฟิลนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับน้องเขียนให้แล้วนะครับหลังจากมาจากวัดไพร เห็น ยายถามบอกว่าได้เลขจากมาทำบุญได้เลขอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวจะเขียนให้อีกก็คือเขียนตัวนี้เด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็คือตัวนี้เลยเนาะ เอฟ ซี นะครับ หนึ่งสาม เขียนในดินนะลงดินที่เคยออกนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งสามเจ็ดสองสี่หนึ่งสามเจ็ดสองสี่เขียนให้ห้าตัวนะครับ หนึ่งสามเจ็ด สองสี่นะครับ นะครับใครจะจับก็จับแล้วแต่ชอบเลยนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งสามสอง สองสี่ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะชอบเจ็ดสองสี่ก็ได้นะครับ อ่ะสองสี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปอีกอีกที่หนึ่ง ใบหนึ่งนะครับสรุป เอฟ ซี ได้ชมแบบชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับสรุปจับให้แล้วนะครับ นะครับก็สรุป ตาแกสรุปให้นะครับ สองสี่เจ็ดหรือว่าเจ็ด อะไรเนาะนี่เนาะงง นะครับ สามเจ็ดนะครับ หนึ่งสามเจ็ดก็ได้หรือว่าสองสี่ก็ได้นะครับแล้วแต่เขาจะจับเอาเด้อ นะครับก็เขียนให้ห้าตัวนะครับ เป็นแนวทาง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขียนให้ ที่เขียนให้มีแค่ห้าตัวนะครับไปจับเอาเด้อนะครับใครถนัดจับก็จับเลยนะครับ หนึ่งสามเจ็ดสองสี่หนึ่งสามเจ็ดสองสี่แต่ถ้าจะจับง่ายๆก็คือสามตัวที่เคยออกก็คือเจ็ดสองสี่นะครับเจ็ดสองสี่นั้นก็หนึ่งสามสามหนึ่ง ก็เลขหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับก็ลองดูด้วยครับ เป็นแนวทางนะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับอ่ะสาธุสาธุขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยกับเลข น้องแอนฟิลน้องมีเซนส์นะครับอ่ะ สาธุสาธุล่ำลากันไปครับผม ขอบคุณครับ